ความสุขของฉันคือการได้อยู่กับครอบครัว ครอบครัวของฉันมักจะทำกิจกรรมร่วมกันในวันหยุดเสมอ กิจกรรมที่ฉันชอบที่สุดคือการได้มาเที่ยวกับครอบครัว การได้ใช้เวลาร่วมกันในวันหยุดทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่น มีความรัก และมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน แบ่งปันรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ ความสุขง่ายๆเกิดขึ้นได้ในครอบครัว ฉันรักครอบครัวของฉันค่ะ